หนาวนี้กลับบ้านได้หยังกิน เห็นแบบนี้แล้วเฮ็ดหยังกินดีครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ
Wow.
เมนูนี้ต้องเตาถ่าน กลิ่นฟืนหอมๆต้มน้ำเดือดๆ ไปเบิ่งครับ ว่าเมนูนี้เราสิเฮ็ดเมนูอิหยังกัน พอแต่ตั้งเตาไว้แล้ว ไปหาเครื่องต้มในสวนหลังบ้าน ที่ตากับยายอยู่บ้านมันปลูกไว้ท่า เบิ่งเอาเด้อครับบ้านเรา ไผว่ามันแล้ง มีเบิดทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นขิง ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด มีฮอดใบบักขามอ่อน แค่ย่างรอบรอบบ้าน โดยบ่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ เบิ่งครับความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเราครับ นี่ครับ อันนี้ก็ข่าครับ ขุดเอาอยู่หลังบ้าน นี่ก็ตะไคร้ครับ กินหลายปลูกเกิดบ่ทัน นี่ก็บักขามอ่อนครับ ย่างไปขอเอาอยู่หน้าบ้าน นี่ครับบ้านเราบ่ต้องไปซื้อครับ บ่ต้องยาก ได้เครื่องครบแล้วก็ตั้งหม้อรอน้ำเดือดครับ เตรียมตะไคร้นี่ครับ ตะไคร้ก็ไปขอมาจากบ้านป้าเด้อครับ ข้างบ้าน นี่ครับ ได้มาแล้วก็ทุบเตรียมครับ โอ้ กล้องครับ บาดทีนี้ก็จัดแจงเครื่องรอได้เลยครับ พอแต่ต้มน้ำเดือด เราก็ใส่เครื่องต้มลงไปในหม้อ ใส่ลงไปเลยครับ รอน้ำเดือดครับทีนี้ ชึบ นี่นะครับ นี่แหละครับ เราก็ใส่ลงไปครับ นี่มีหยังแหน่ เครื่องที่เราเตรียมมานะครับ ก็เราใส่ลงไปในหม้อ หม้อกำลังเดือดนะครับ นี่ครับ ใส่เครื่องลงไปแล้วครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อครับ แล้วก็รอน้ำเดือดครับผม เอา น้ำเดือดแล้วครับทีนี้ นี่แหละครับพระเอกของมื้อนี้ครับ เมนูที่เราสิเฮ็ดในมื้อนี้ครับ พอแต่น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่พระเอกเมนูของเราลงไปในหม้อได้เลยครับ นี่ครับ หม้อเดือดแล้วเด้อ เราก็ใส่ลงไปได้เลยครับ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาหม้อ รอน้ำเดือด แล้วเราก็มายกขึ้นไปเสิร์ฟ ระหว่างที่รอน้ำเดือดครับ
ได้หลายกว่ากัน น้ำหนักก็ดี ราคาต่ำกว่าก็น้ำหนักหลาย
เพื่อเป็นแจ่วนะครับ พอได้ตำแตงแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ตำแตงเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ได้ถ่ายตอนตำนะครับ พอแต่ตำแล้วแล้วนะครับ เราก็เสิร์ฟลงใส่จานครับ พร้อมรับประทาน นี่นะครับ ตำแตงครับผม กินกับต้มเปรตปลาไหลครับ เข้ากันดีครับ
ฮอดเดือนเดือนเดือนซุมื้อนี้คือเก่า
เรียบร้อยครับตำแตงของเรา น่ารับประทานครับ พอดีกับต้มปลาไหลของเราเดือดครับ แล้วก็สุกพร้อมเสิร์ฟพอดีครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูต้มเปรตปลาไหลของเราครับ พร้อมขึ้นโต๊ะพร้อมเสิร์ฟรับประทานครับ นี่แหละครับ ต้มเปรตปลาไหลกับตำบักแตงครับ ของกินที่กลับบ้านยามใดคิดฮอดยามนั้นอีกหนึ่งเมนูครับ